โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นการลง rank ในช่วงต้นซีซั่นนะครับ วันนี้จะมาสอนเล่น Eland'orr patch ใหม่นะครับ วันนี้ก็มากับ น้องไก่ฟิล์มนะครับ แล้วก็ทาชิระดับประเทศนะครับ ก็เป็นเพื่อนผมเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่าการเดินเกมของ carry ป่า patch ใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนเนี่ยเราไปชมกันเลยนะครับ โอเคก็ก่อนที่จะรับชมคลิปเต็มนะครับ ฝากเพื่อนๆกด ติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆนะครับ คือเกมนี้ก็ผมจะเล่นแบบเป็นฟาร์มแบบ patch ก่อนเลยนะ ยังไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นซีซั่นนะ อะไรหลายๆอย่างก็ยังไม่ค่อยลงตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มบูเหมือนเดิมนะ อีกฝั่งเนี่ยเป็น fighter lane เอ้ย fighter ป่านะครับ แนะนำให้ออก Talon นะครับสำหรับตัว Eland'orr นะเกมนี้ มีซุปแล้วก็เฟอร์เรนนะครับ ค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่ามี fighter 3 ตัวเลยนะ ตอนนี้ก็ ผมเนี่ยจะเล่นแบบสาย tag lane นะ
Time will ease the pain,
โหฮายาโดนว่ะ
will not heal the wound.
รอดปะ ก็สำหรับป่า patch นี้นะครับ ถ้าเพื่อนอยู่ในเลนด้วยเนี่ย จะได้เงิน 40% นะครับ ตัวหนึ่งก็ตกตัวละ 20 บาทนะครับ ถ้าเราไม่ได้ tag คนเดียวนะ ถ้า tag คนเดียวเนี่ยเราก็จะได้เต็มนะครับ patch นี้ก็ป่าก็จะค่อนข้างรวยช้าหน่อยนะครับ ในช่วง 5 นาทีแรกนะครับ หลังจาก 5 นาทีเนี่ยก็ ตัวป่าเนี่ยก็จะได้เงินตามปกติเลยนะครับ แบบ patch ที่แล้วเลยนะ เฮ้ยไปช่วยเพื่อนก่อน โหไม่ทัน เพื่อนโดนนะ โอเค ก็มา tag กลางนะครับ เนี่ยเรา tag คนเดียวเนี่ยเราจะได้เงินเต็มเลยนะครับ 54 บาท 48 บาทอย่างเงี้ย
And harvest joy.
แล้วก็ เราเนี่ยเราต้องไปโฟกัสที่ buff มังกรนะครับ มังกรใหญ่นะ buff นี้ก็ถ้าฆ่ามังกรได้ฆ่ามังกรใหญ่ได้เนี่ย เราจะได้ buff สร้างความเสียหายกับ creep ป่านะครับทำให้เราฟาร์มไวขึ้นนะ buff นี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับทำให้ทีมเรารวยขึ้นด้วยนะ Dark Slayer ในช่วง 2 นาทีเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่ามันจะได้ buff สร้างความเสียหายต่อป้อมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดแบบไหนนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยเล่น carry ป่าเนี่ยผมว่ามังกรสำคัญกว่านะครับ อันนี้ก็แนะนำเลยนะครับ แต่ buff Dark ก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าฆ่า Dark ได้เนี่ยเราจะได้ buff ลูกบอลแล้วก็ไปตีป้อมนะ สามารถตีป้อมได้แตก สามารถตีป้อมแตกได้ไวขึ้นนะครับ นี่อันนี้คือน้องไก่ฟิล์มเนี่ยเขาให้ผมแท็กเลยนะ
Curiosity.
แต่อันนี้ลิกเตอร์มาอยู่ด้วยนะครับก็เลยได้น้อยหน่อยนะครับแต่ถ้า roam ยืนด้วยเนี่ยเราสามารถได้เต็มนะครับเพราะว่า roam มี item roam นะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ มี item ป่าเนี่ยเหมือน item roam เลยนะครับช่วง5นาทีแรกนะ เหมือนกันเดะเลยครับคือ แย่ง creep เพื่อนเนี่ยได้เงินน้อยมากเลยนะ เฮ้ยได้ปะเฟอร์เรนกดแข็งแล้วนะ โอเคก็ตาม step ของ Eland'orr นะครับถ้าเข้าป่าได้เนี่ยเข้าเลยนะ ตัด buff ฝ่ายตรงข้ามนะครับทำให้เรารวยขึ้นนะครับเป็นข้อดีเลยนะครับ นี่มาเขาไม่มีฟ้าเล่นละ เราไล่ผมแล้ว ใจเย็นเพื่อนหักก่อน หลบอะจึ๊บโอเค อันนี้ผมไม่ได้ไปเล่นมังกรเล็กเลยนะครับที่อยู่ ขวาล่างสุด map นะครับอันนี้คือไม่ได้เกมนี้คือไม่ได้ไปแท็กเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองเล่นหลายๆอย่างนะ เฮ้ย โหเฟอร์เรนช่ำเกิน เฮ้ยเฟอร์เรนดอกว่าวแล้ว โหปลาโดนผมอีกกดแข็ง มาตายแน่นอนโอเคเฟอร์เรนเพื่อนโอ้โหทอนมาช่วยทัน โอเคไม่เป็นไรนะครับถือว่า กลับบ้านอย่างอัตโนมัตินะครับมาเอาฟ้าต่อเลยนะครับ คือในช่วงเมื่อวานหรือว่าตอนเช้านี่แหละผมดูคลิปพี่ดอยเซอร์ไปนะครับ ตำราป่า patch ใหม่นะครับได้ดูแล้วนะคือป่า patch เนี้ยเราจะไปเล่นมังกรเล็กบ่อยๆเลยนะ
Time will ease the pain.
patch นี้ก็ เดี๋ยวผมต้องไปลองเล่นดูนะครับเพราะผมเพิ่งเห็นคลิปพี่ดอยนะ คือคลิปนี้ก็อัดตั้งแต่ re-rank วันแรกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เล่นแบบ patch เก่าก่อนเนาะ เดี๋ยว patch ใหม่เนี่ยจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ โห โคตรนัว เฮ้ยผมไปฟาร์มต่อแล้วกัน ให้เพื่อนกันไปนะ Eland'orr ก็ต้องแยกหาเงินนะครับถ้ายิ่งรวยก็ยิ่งได้เปรียบนะครับเล่นได้เนาะ ตัวนี้ถ้าเงินตามหรือว่าเงินเท่าเนี่ย จะฆ่าเขายากนะ ประมาณนี้นะครับ เกมนี้ก็ไม่ค่อยได้ตี dark เลยนะครับ โฟกัสที่ buff มังกรอย่างเดียวเลยนะ คือตอนแรกผมก็ศึกษามาบ้างแล้วแหละดูคลิปพี่ดอยเซอร์นะครับ ก็แนะนำนะครับเอา เน้นโฟกัสที่ buff มังกรใหญ่นะครับ โอเคผมว่าเปิดมังกรดีกว่านะ ล่างอย่างนัว ไม่เป็นไรอ่ะทาชิเราอึดนะ โหมาเขาปา skill 2แม่นนะเนี่ย สวย shutdown โอเค ล่างทันหรือเปล่า ผมไปทันไหมเนี่ย ทัน ต้องทันสิ โอเคถือว่าไม่แตกนะครับกันได้
Is worth cherishing.
นี่เราก็สกอร์ตามนะครับดู5-11นะ แต่ผมเนี่ยรวยนะคือเรื่อยๆอ่ะ หาเงินเรื่อยๆนะครับ เนี่ยวิ่งมาแท็ก คีปเล่นไหนแท็กได้แล้วก็แท็กนะครับ
Will ease the pain.
ตอนนี้ก็สามารถได้เงินปกติแล้วนะ ตอนนี้ก็6นาทีนะครับ เราจะเล่นแบบแพทเก่าเลยนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆนะ คือผมไม่ค่อยได้ค่อยไปเติมเพื่อนนะครับ โอ้ยลิ้นพัน sorry ครับ sorry <laughs> เกมนี้ก็ไม่ค่อยไปเติมเพื่อนเท่าไหร่นะ โอเค ไม่กล้า ผมไม่กล้าเข้านะ โดนยกนี่คือหายเลยนะ โดนทอนสวนทีนึงเนี่ย เฮ้ย มาเข้าบูอ่ะ อย่างนี้ขอจิกอีกตัวได้ป่ะเพื่อน โอเค ตอนนี้เราก็เงินนำอีกฝั่งแล้วนะครับ ตัวผมเนี่ยสามารถเล่นได้แล้ว ทุกตัวตอนนี้ผมสู้ได้หมดแล้วนะ เวลห่างกันประมาณ 4-5 เวลเนี่ยสามารถ solo queue ได้แล้วนะครับ ได้แดงปะเนี่ย ไม่ได้นะ เฮ้ยคีบบนสวยมาก ไป โอเคแล้วป้อมละ เยี่ยม เฮ้ย ไม่น่าได้นะ วิ่งไวชีพ โอเค ก็มาบัฟมังกรต่อนะครับ สกอร์เราตามนะครับ แต่เงินเรานำนะ แล้วก็ สามารถเคลียร์เลนก่อนแล้วค่อยไปเติมเพื่อนก็เป็นข้อดีนะครับ จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ย เอาง่ายๆคือตัดให้อีกฝ่ายมาเคลียร์ wave ตัวหนึ่งนะ ทำให้เขา fight ไม่ครบนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีนะครับ เนี่ยเงินผมนำมา 400 นะครับ สกอร์แบบห่างมากเลยนะ แต่เงินผมนำนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ Eland'orr ก็เน้นหาเงินนะครับ เราไปนวลในวง fight ไม่ค่อยบ่อยเนี่ย เราก็ต้องทำประโยชน์นะครับ แบบแยกดันป้อมอย่างเงี้ย เนี่ย อีกฝั่งเขาอยู่ล่าง 4-5 ตัวเนี่ย เราก็ดันกลางนะครับ เฟอร์เรนกล้าไหมอะเฟอร์เรน <laughs> ช่ำนะครับเฟอร์เรนคนนี้ แบบลำข้างล่างเลย ผมแตกเลย นี่ได้ฟ้าด้วยนะ วอขาดไม่ได้ buff มา3ตัวแล้วนะครับ คือเกมนี้แบบเวทแต่ฟ้านะครับ โอเคก็ตี dark ได้นะ ก็ dark ล่างนี้นะครับ สามารถเรียกออกมาได้นะ ในช่วง8นาทีนะครับ เป็น dark ล่าง2นะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ล่าง3เนี่ยน่ากลัวสุดแล้วนะครับ คือจะปล่อยที่เลนกลางเลนเดียวเลยนะ เลือดเป็นแสนนะทุกคน ตอนนี้ก็ชิวๆนะครับ ดันล่างยาวๆเลยนะ โอเคซูบันตีแล้ว โอ้ไก่ฟิล์มโดนโซโล่อะ ปล่อยนะเพราะว่าเพื่อนไม่ไหวนะครับข้างบน
But will not heal the wound.
เล่นใหม่ได้นะ โอเคได้มูลามาสะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ นำมา1,000 กว่าบาทแล้วนะครับ เงินผมเนี่ย ก็เล่นแบบเล่นฟาร์มแบบ patch เก่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนจะใจดีแค่ไหนนะครับ ที่ให้เราแท็กนะ คือเกมเนี้ยไก่ฟิล์มเนี่ยปล่อย wave กลางให้ผมแท็กนะครับ ผมก็เลยได้รับเงินเต็มๆนะ อันนี้ไม่ใช่กด5นะครับ มา3คนนะ ผมมากับโลมด้วยนะครับ อุ้ย โอเคซุปตาย สวย โอเคทาชิปิดป้อมนะ โอเคก็สวยป้อมกันเลยครับตอนนี้ ได้เฟอร์เรนได้ จุ๊บหน่อย จึ๊บ โอเค หัวขาดตายแน่นอนผักเรียบร้อย โอเคครับ ก็จบได้แล้วนะครับ เกมนี้ เขาตาย5นะ แล้วก็เวฟบนสวยด้วยนะครับ โอ้ยป้อมตีป้อมตี โอเค FC ครับ โอเค ขอบคุณครับ เกมนี้ก็จบแล้วนะครับผม เล่นแบบแพทเก่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับทุกคน แต่เดี๋ยวผมต้องไปลองเล่นนะ แบบที่พี่ดอยเซอร์เขาลงคลิปนะครับ ก็เกมนี้ผมก็8ดาวนะครับ 9 ดาว โอเค ชนะต่อเนื่อง 13 เกมติดนะครับ โอเค ขอแคปไว้หน่อยละกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Eland'orr patch ใหม่นะครับ อันนี้เป็นฟาร์มแบบ patch เก่าเลยนะ คือแท็กอะไรก็ ประมาณนี้นะครับ เห็นปะสกอร์เราตามนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะแพ้เสมอไปนะครับ เราต้องเล่นให้เป็นนะ คือเกมนี้มันก็จบที่ป้อมอะเนาะ ถ้าเราเล่นดีๆ คิดดีๆ วางแผนดีๆเนี่ยก็สามารถพลิกมาชนะได้นะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอรับชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเกี่ยวกับพวก carry lane carry ป่า patch ใหม่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขอลองไปศึกษาแล้วก็ test ดูก่อนนะครับผม โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย